สวัสดีค่ะมื้อนี้แมงตับเต่าก็พามาอันฮอดอันนี้แล้วเด้อค่ะนี่ มากับรถยายแคทเด้อค่ะนี่รถยายแคทจอดเด้อค่ะ นี่ค่ะ มาฮอดอัน อำเภอบ่ค่ะอำเภอสองพี่น้องเด้อค่ะนี่ นี่นะคะ มาฮอดอันโลตัสเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาจอดพักอันโลตัสเด้อค่ะนี่เพราะว่าเราไปนำลุงพลเนาะ แมงตับเต่าบ่ได้ลงคลิปแต่เช้าเลย ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะ ขอโทษหลายๆบ่ได้ลงคลิป <laughs> นั่งรถมาก็บ่ได้ลงคลิปนำเพิ่นเด้อค่ะนะคะ ยายแคทก็ย่างมาเลยเด้อค่ะนี่เป็นไปเข้าห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ จอดพัก เมื่อย <laughs> นั่งรถมาไกลเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นบริเวณเด้อค่ะ บริเวณอันอันโลตัสเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ยายแคทขึ้นมาฮอดรถแล้วเด้อค่ะนี่ นี่ มากับอันพี่ชันชัยเด้อค่ะ พี่ชันชัยเป็นคนขับรถเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่เฮาสิพาให้เบิ่งบริเวณเด้อค่ะ บริเวณข้างนอกอันโลตัสเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ รถก็กำลังแล่นลืมล่ำลืมล่ำเลยเนาะค่ะเนาะ เมื่อเช้าแมงตับเต่าบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอันให้อันน้องเบาวิวเนาะค่ะเนาะเป็นหลานสาวเนาะค่ะเพิ่นไปไลฟ์สดให้เนาะค่ะเนาะ แมงตับเต่าก็ซักผ้าซักหยังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตอนนี้แมงตับเต่าก็สิมาซอยเด้อค่ะซอยงาน ซอยงานแมงตับเต่าเด้อค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ แมงตับเต่าก็สิให้อันน้องเบาวิวซอยไลฟ์สดซอยอัน เฮ็ดงานซอยเด้อค่ะ เดี๋ยวนี้ ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศข้างหน้าเด้อค่ะนี่ นี่ก็เป็นสระน้ำเนาะค่ะเนาะเป็นเอาเป็นคลองนะคะ เป็นคลองน้ำจะเป็นเหลี่ยมๆจักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าเป็นแดดค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศข้างข้างหน้าโลตัสเด้อค่ะ เป็นโลตัสน้อยเด้อค่ะโลตัสน้อย โลตัสบ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะเนาะ นี่เราก็สิพาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นสั้นๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะบ่ได้ใส่อันไมค์เนาะค่ะเนาะ เอามือถือเอาเด้อค่ะ พี่ชันชัยเพิ่นเข้าห้องน้ำอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นกินอันนั้นเนาะค่ะเนาะ กินชาเด้อค่ะ กินชาที่ว่าอันเพิ่นมาเมื่อวานนี่ค่ะเนาะ ดีเด้อค่ะ ชาเพิ่นมาแล้วค่ะพุ่น นี่ค่ะ ย่างมาแล้วพุ่นต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมาแล้วพุ่น <laughs> แนมเห็นบ่ค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะย่างมาเลยค่ะนั่น นี่ก็มีรถมาหลายเด้อค่ะ เป็น โลตัสน้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นก็มาแล้วค่ะเนาะ แมงตับเต่าก็จะไปขึ้นรถก่อนเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ เพราะว่าอันพี่อันชันชัยเพิ่นมาแล้วนะคะเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แมงตับเต่า ชาแนล นะคะเนาะ ขอบคุณค่ะ